สรุปผลงานคริสเตียโน Ronaldo กับ 4 สโมสรดังทวีปยุโรปหลังย้ายไปขุดทองกับทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบีย รับค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอล สืบเนื่องจากคริสเตียโน Ronaldo บรรลุข้อตกลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการในการย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์สโมสรชื่อดังในลีกของประเทศซาอุดีอาระเบีย รับค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลที่สูงถึง 200 ล้านยูโร หรือประมาณ 7,411 ล้านบาท ก่อนหน้านี้คริสเตียโน Ronaldo แยกทางกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนโดยมีเนื้อหาโจมตีบอร์ดบริหารของสโมสรกล่าวเชิงเย้ยหยันถึงราบรังนิกอดีตกุนซือของทีมด้วยการบอกว่าไม่เคยรู้จักชื่อนี้มาก่อนเปิดเผยว่าไม่เคารพเอริกเทนแฮกกุนซือคนปัจจุบันรวมถึงไล่จูบเวนรูนี่และแกรี่เนวินอดีตเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยสำหรับการย้ายทีมไปเล่นลีกของประเทศซาอุดีอาระเบียที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียครั้งนี้ของคริสเตียโน Ronaldo วัย 37 ปีถือเป็นการปิดฉากการค้าแข้งในทวีปยุโรปไปโดยปริยายหลังก่อนหน้านี้เคยค้าแข่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาลายูเวนตุสปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสรุปผลงานคริสเตียโน Ronaldo กับ 4 ทีมดังในทวีปยุโรป 2002-2003 สปอร์ติ้งลิสบอน 5 ประตู 6 แอสซิสต์และ 2003-2009 2021-2022 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 145 ประตู 64 แอสซิสต์ 2009-2018 เรอัลมาดริด 450 ประตู 131 แอสซิสต์ 2018-2021 ยูเวนตุส 101 ประตู 22 แอสซิสต์ รวม 701 ประตู 223 แอสซิสต์ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย